สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มาเด้อจะเด้อไปนวดกลับมาแล้วก็ย่างพันมาเก็บผักแคป่ากันพี่น้อง มามากำลังงามกำลังบาน พี่กำลังบานพี่น้องจ้า ดอกแคป่าฝรั่งเศส มันเป็นบางต้นเด้อพี่น้องเด้อบางต้นก็เป็นจนบานแล้วบางต้นก็ กำลังเป็นเห็นบ่ เก็บไปลวกกินกับป่นกับเจียวทอดใส่ไข่แซ่บพี่น้อง มาได้อจ้ะเด้อเก็บดอกแคช่วยกันจ้ะ หลายเต็มอยู่พุ่นพุ่นต้นพุ่นยังขาวอ่างลางอยู่พี่น้องเห็นบ่ ขาวอ่างลางอยู่เห็นบ่ ฝรั่งเขาบ่กินดอกพี่น้องจักเขาเป็นยังเขาบ่กิน <laughs> เขาชอบซื้อกินมากกว่า <laughs> แต่คนไทยกินเรียบ <laughs> กินเลยพี่น้อง ลวกกินกับป่นกับเจียวทอดใส่ไข่กับแซ่บด้วยจ้ะเด้อ ข้างหัวข้างหัวบ้านเขาดอกแต่เขาบ่กินดอกพี่น้อง เขาปลูกมันงามมันหยังซื่อๆนี่ค่ะ งาม ช่วยกันเก็บดอกแคป่านะจ้าทุกคน พี่มาเอาทั้งปีก งามงาม ฝรั่งเขาบ่กินพี่น้องเอ้ย เก็บเอาแต่ดอกมันก็พอละมึงนี่พองามบ่ เด้อจะได้ซอยกันเก็บพี่ งามงามเลย บ่อึดบ่อยากพี่น้องผักป่าซุมื้อนี้ว่าแต่มันเก็บ <laughs> พวกเจ้าเคยกินบ่ เก็บมากินเด้อแซ่บ แซ่บแซ่บบ่ได้ตัว อืมผู้ใดฮู้จักเก็บผักป่ากินผู้นั้น ประหยัดเงินพี่น้องเอ้ย แม่นบ่พวกเจ้าว่า บ้านยายศิริพรมีผักให้เก็บหลายอย่างเด้อจะเด้อภาคใต้ อากาศดี มื้อนี้ใครแน่น มันลมมันบ่หลาย ลมแห้งตั้งแต่วันอังคาร พวกพี่น้องอังคารพุธพฤหัสสามมื้อมีเมื่อคืนนี่แหละที่ว่าลม เศร้าลมเนี่ยแล้วมื้อนี้ เขาเอิ้นมีทัน ว่าเสียนบางหันนวดออกมาอันมวน หมอนวดเพิ่นว่า บายมันก็สิล้มอีกเดี๋ยวสันว่า แต่สอนบ่พี่น้อง พี่ สอนบ่จ้ะ กำลังพอกินดีๆ กำลังพอกินดีๆเลยจ้ะ แต่สอนบ่พี่น้อง มันพอในบานดีปันใดก็มีได้เห็นบ่กำลังเป็นตุ่มๆได้กินโดนอยู่เด้ พี่ไปเอางาพี่ คุณ เก็บเอากล้องเอา <laughs> เก็บเอากล่องเอาจ้ะ เก็บไปเมื่อนั้นก็บ่ได้เบิดเด้พี่น้อง เก็บไปเมื่อก่อนนั่นก็บ่ได้เบิดโอ้ มือก็บ่ถนัดดอก เก็บไปจ้ะ เพราะว่ากล้องน้ำมือบ่ถนัดพี่น้องเอ้ย ทำได้ตามที่ทำนะคะ เห็นบ่ ทอดใส่ไข่กับยังมันลวกกินกับป่นกับเปรี้ยวกับแซ่บหวานจ่วยพี่น้องเอ้ย ต้มยำทำแกงได้หมดเลยจ้ะเด้อ งาม สุดยอดบ่ <laughs> สุดยอดบ่จ้ะ โอ้ปวดโพเนาะพี่น้องเนาะ บ่ถนัดปันใดวะมือก็ได้ มือไม่ถนัดปันใดพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตจบเอ่อเก็บก่อนเด้อพี่น้องเรื่องบ่ถนัดโอเคเดี๋ยวไปฮอดบ้านสิเฮ็ดให้เบิ่ง มาฮอดละบ้านแล้วพี่น้องดู เนี่ยได้ซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่พอพี่น้องจ้าเพราะว่ากินบ่ทัน อ่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยจ้ะเด้อนี่แหละดอกแคป่าในฝรั่งเศสจ้างามจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องนี้หน่อยจ้าทุกคนขอบคุณค่ะ สุดยอดป่ะพี่น้อง <laughs> ชีวิตในฝรั่งเศสหาเก็บผักป่ากินจ้าไปบ๊ายบายค่ะทุกคน